นูมันเช่นะครับมีอีกรสชาติหนึ่งแล้วนะครับนูมันเช่นะครับรสชาติวาซาบินะครับวาซาบิน่าจะเป็นที่ถูกอกถูกใจนะครับของสายที่เป็นวัยรุ่นขึ้นมานิดนึงนะครับชอบกินวาซาบินะครับแล้วก็บอกได้เลยนะครับว่าอร่อยมากๆเลยเดี๋ยวจะมาแกะแล้วก็รีวิวกันให้ดูกันเลยนะครับนี่คือ1ถุงนะครับบอกได้เลยนะครับ1ถุง50 กรัมมีโปรตีน10 กรัมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใช้วิธีการอบไม่มีการทอดนะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่ผงชูรสเหมือนเดิมเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับผมแต่เป็นรสชาติใหม่ก็คือรสชาติวาซาบินะครับนี่1ถุง50 กรัมนะครับจะแกะให้ดูเลยนะครับว่ามันเยอะแค่ไหนนะ ไปเลยนะครับโอ้โห นี่ยังไม่ได้ลองกินเลยนะครับตื่นเต้นมากๆเลยเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะรสชาติมันเป็นยังไงนะครับ นี่แกะเรียบร้อยแล้วนะลองเทดูนะครับว่ามันจะเยอะแค่ไหนนะครับ นี่เห็นไหมโอ้โห ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดโอ้นี่นะครับเต็มจานกันเลยนะครับพูนจานกันเลยทีเดียวนะครับรูปร่างเหมือนเดิมนะครับรูปร่างเหมือนเดิมแต่ว่าที่เพิ่มเติมก็คือมีสีเขียวเข้มขึ้นมานะครับก็คือเป็นสีของวาซาบินั่นเองนะครับนี่เลยนะครับบอกได้เลยนะครับแล้วก็รูปร่างเหมือนเดิมนะครับทำมาจากถั่วเขียว 52% เหมือนเดิมนะครับผมและมีโปรตีนนะครับอยู่ที่10 กรัมนะครับในทั้งหมดนี้ครับคือ50 กรัมเหมือนเดิมนะครับใช้วิธีการอบไม่มีการทอดเหมือนเดิมนะครับแต่รสชาติใหม่ก็คือรสชาติวาซาบินั่นเองนะครับเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูกันเลยดี อุ้ย เฮ้ยคือมันดีมาก มันเหมือนแบบเป็นรสชาติวาซาบิดั้งเดิมเลยครับ อร่อยมากครับดูเลยเนี่ย ได้ยินเสียงกรอบไหมกรอบกรอบกรอบไหม นะ มันกรอบเหมือนเดิมนะครับแต่รสชาติมันผมว่ามันดีขึ้นเข้มข้นขึ้นนะครับ น่าจะเหมาะกับสายวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยนะครับผมต้องบอกได้เลยครับว่าอร่อยเหมือนเดิมอร่อยมากๆนะฮะ นี่เลยครับ แล้วก็ไม่มันเหมือนเดิมเห็นไหมไม่มีอะไรติดมือเลยไม่มีความมันติดมือเลยเห็นไหมเหมือนเดิมนะครับ อร่อยมากครับ ไม่มีเหม็นเขียวเลยนะฮะแล้วก็รสชาติก็ ดีเลยนะครับไม่ได้แบบฉุนมากไม่ได้แบบเข้มข้นมากนะครับไม่ใช่ขนาดนั้นนะฮะผมว่ายังคงลักษณะของขนมนูมันเช่ดั้งเดิมได้ดีมากเพิ่มเติมคือมีรสชาติวาซาบิขึ้นมาด้วยนะครับผม และราคานะครับเป็นราคาเดิมนะครับคือซองละ55 บาทเหมือนเดิมแล้วก็สามารถที่จะซื้อคู่กันกับตัวรสชาติเดิมก็คือรสชาติสาหร่ายได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็5ซองส่งฟรีนะครับเอามาพ่วงกันได้จะเอาวาซาบิ3โนริสาหร่าย2หรือเอาโนริสาหร่าย4วาซาบิ1ก็ได้ก็คือเอามาพ่วงกันแล้วให้มันครบ5ซองส่งฟรี10ซอง490 บาทราคาเดิมก็คือเป็นราคาที่เราขายมาเนิ่นนานแสนนานนะครับแล้วก็เป็นราคาที่คิดว่าเป็นราคาที่ต่ำที่สุดที่เราจะทำได้แล้วณเวลานี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าอร่อยมากๆครับ เป็นรสชาติที่วัยรุ่นสายเที่ยวสายปาร์ตี้น่าจะชอบมากๆครับฝากให้ช่วยพิจารณาด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย